ครับ เดินไม่ไหวฮะ ให้พรหน่อยได้ ให้พรหน่อยครับผม ครับ
มาดิครับมาดิครับ
ครับ มาแล้วมาแล้ว เดินไม่ไหวฮะ
อยากได้ตังค์
ให้พรหน่อยได้ ให้พรหน่อยครับผม
ให้เป็นนายกอีกทีนะยายนะ
วันนี้เป็นรอโต้
ครับ ไอ้วนาอภิสิทธิ์เป็นนายกอีกทีนะครับนะครับ ครับ
ครับ แรงนะ แรง
ครับ อ๋อครับแม่ด้วยนะครับ
เอาครับครับ
ครับใช่ครับวันนี้ครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาข้อคะแนน
หันมาหน่อย1 2 3ขอบคุณค่ะรัวๆขอบคุณค่ะ
จะเรื่องเยอะไปว่าทำอะไรกันเอ่ย งานทำอะไรบ้างในงานมีอะไร พี่เลี้ยงคนที่มาจากที่อื่นเหรอ เขามาทำอะไรกันบ้างแข่งอะไร ร้องเพลง ร้องเพลงสไตล์ไหนเนี่ย ไม่แน่ใจ
ไอ้นี่ไม่รู้ตอบไม่ถูกเลยยืนเฉย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ